แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมก็ถือว่ามีอะไรที่ปังมากๆหรือพอตัวอยู่กันนะครับ ขอเพียงให้คุณมั่นคงในเป้าหมายนิดนึงจิตใจเข้มแข็งหน่อยพูดจาดีหน่อยครับลอง work คนมาก work สุดพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สองมานะครับ เป็นไงบ้างครับ โดยรวมใช่ไหม โดยรวมมันก็มีอะไรที่พอปังอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ที่อยากให้จบด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้อง ทำอะไรให้รอบคอบครับ ถึกทำงานหนักนิดนึงแล้วเป็นคนดีที่ห้าครับรับรองจะดีมากอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่สามมากนะครับ เป็นไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหม โดยรวมมันก็มีอะไรที่พอปังอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงทุกด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่เครียดง่ายและอย่าหวังแรง และมี mindset แบบคนสำเร็จคนรวยและมีจิตใจ flow ครับ แล้วจะดีพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะตีดวงไพ่นะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สาม เอ หนึ่งเด่นสุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่หนึ่งเด่นสุดนะครับ เพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ของขวาเจอได้ครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องจากก็รบกวนกดติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ เจรกรหมอดูมิที่ สวัสดีครับ